สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ที่ร้านท่อไอเสียเจริญเฮดเดอร์ สุขุมวิทซอยห้าสิบกับผมช่างทอมนะครับ มาดูงานกันนะครับ งานเชื่อม ซ่อม ตัดต่อแป๊บท่อน้ำนะครับรถบรรทุกนะครับ เชื่อมตัดต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามความต้องการคุณลูกค้านะครับ ทั้งท่อใหญ่ทั้งท่อเล็กนะครับ ท่อตรงนี้ก็ผุนะครับ ตัดต่อเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เปลี่ยนเป็นช่วงๆนะครับ งานเชื่อม ซ่อม ตัดต่อ ท่อน้ำรถบรรทุกนะครับ ตามความต้องการคุณลูกค้านะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คิดราคาหกร้อยบาทนะครับ อันนี้สามร้อยนะครับอันนี้สามร้อยนะครับพ่นสีให้เรียบร้อยนะครับ งานเชื่อม ซ่อมท่อน้ำนะครับ รถบรรทุกนะครับ ผมลงมือเองนะครับ นะฮะสนใจงานติดต่อผมได้เลยนะครับช่างทอม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ช่างทอมยินดีบริการราคาเป็นกันเอง